สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้แม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งพื้นที่ลุ่มต่ำ เช่นในพื้นที่อำเภอเสนา อำเภอบางบาน อำเภอบางไทร อำเภอบางประอิน ถูกน้ำเข้าท่วมหลายแห่ง โดยจากการลงพื้นที่สำรวจในพื้นที่หมู่สอง ตำบลบ้านกระทุ่ม อำเภอเสนาพบว่ามีชุมชนหลายชุมชนที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ติดกับคลองและแม่น้ำน้อย น้ำมีปริมาณมากหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน นางสาวรัตดาคุ้มจโรจน์ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สอง ตำบลบ้านกระทุ่ม กล่าวว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน เมื่อถึงคราวน้ำท่วมก็จะท่วมก่อน และลงที่หลัง ซึ่งเมื่อ สี่ถึงห้า วันที่แล้วน้ำขึ้นมาแล้วก็แห้งลงไป แล้วก็กลับมาขึ้นอีกในช่วงตอนกลางคืน ทำให้เก็บข้าวของไม่ทันซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา น้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร ชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออก ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน หก อำเภอ ได้แก่อำเภอบางบาน อำเภอบางประหัน อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ และอำเภอท่าเรือ เนื่องจากฝนตกในพื้นที่ ประกอบกับการระบายน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ดังกล่าว